อย่างไร สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นอะไรคะความน่าดูน่าฟังจากคำพูดของพระพุทธเจ้า และตัวสุดท้ายย่อมกล่าวแต่วาจาจริงอย่างเดียวไม่กล่าววาจาเท็จนั่นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเล็งเห็นแล้วว่าการกล่าวอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงน่ะมันเป็นบทสะท้อนที่ทำให้เราได้รับโทษแล้วก็ทำให้สังคมไม่ยอมรับเราทำให้คนใกล้ตัวของเราเนี่ย เกิดเราเกิดความไม่น่าเชื่อถือกับคนใกล้ตัวนะแม้แต่เพื่อนว่าเธออีนี่นะมันเป็นคนโกหกนะอย่าไปเชื่อมันวันหนึ่งเธอปวดปวดท้องจริงๆนะเอาแล้วไส้ติ่งเธอกำลังจะแตกนะแต่เธอแสดงมารยาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยแล้ววันที่เธอเป็นจริงนะเขาเพื่อนเธอไม่เชื่อเธออะ หามเธอหามฉันไปโรงพยาบาลหน่อยฉันไม่ไหวแล้วฉันกำลังจะตายโอ๊ยตายไปตายไปเดี๋ยวกูนั่งเรียนก่อนมึงนะตายไปเลยอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมคะ พูดเล่นจนกลายเป็นจริงจนเกือบจะตายจริงๆจนว่าเห็นหน้าออกเป็นสีเหลืองเธอกำลังจะตายแล้วจริงๆนะคะเราถึงได้รู้ได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการพูดความไม่จริงตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่อะไรมันจะเริ่มสั่งสม เมื่อมันเริ่มสั่งสมมันจะตีเป็นมูลค่ากับคนคนนั้นว่าคนคนนี้เป็นคนรักษาความจริงเป็นคนรักษาคำพูดความน่านับถือความน่าเชื่อถือมันจะเกิดขึ้นกับเขาเองลักษณะเหล่านี้ซื้อไม่มีขายของไม่มีให้อยากได้ต้องทำเองนะคะดังนั้นเมื่อรวมเป็นสุภาษิตทั้งหมดแล้วมันจึงกลายเป็นความเป็นเลิศเมื่อความเป็นเลิศมันเกิดขึ้นแปลว่าสุภาษิตเนี้ยยอมรับทั้งหมดกลายเป็นการยอมรับสุภาษิตของพระพุทธเจ้าที่กล่าวมาทั้งหมดโดยไม่มีผู้ใดมาคัดค้านจากคำพูดเหล่านี้มันจึงเลยกลายเป็นสุนทรียศาสตร์ที่ว่าด้วยความงามความน่าดูน่าฟังและความเป็นเลิศในฐานะเป็นสุภาษิตนะคะในฐานะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองต่อมา สุนทรียศาสตร์และสุนทรียภาพ